โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับพี่โจ
ค่ะอาจารย์ <laughs>
ถือกัน กันบ่เลขอะ
โอ้
ได้ตัดเลข
ย มาแล้วมาแล้วเนาะค่ะอาจารย์ ตามต่อเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ตามตัวเราเลขเราก็ ก็ถือว่าเข้าเด้เพราะว่าเราให้ไว้น่ะคือสามหนึ่งแปดเนาะให้ตัดเลนเด้
แม่น แม่นค่ะ
เราก็บอกเอาคืนนะลูกให้แบ่งเลนเราบ่ได้ให้ไปซื้อสามตัวนะ ฟังคำเว้าผมได้งวดที่แล้วผมก็บอกว่าปู่เราให้แบ่งเลน แบ่งเลนนี่เฮ็ดจังใดก็ได้ผมบ่ซื้อเลขพากันไปเฮ็ดเอา คือจังงวดนี้ล่ะเราก็ให้มาแล้วคันผู้ใดบ่ทันได้ก็มาเบิ่งเขามาเบิ่ง เอาให้ได้ แล้วว่าเอาให้ได้เด้องวดนี้คันบ่ได้บ่ต้องคุยกันว่าบ่ต้องเว้ากันอีก เอาให้ได้ เบิ่งดีๆเลขเราเบิ่งดีๆพิจารณาดี บ่ต้องว่าให้หลายดอกเลขเราบ่มีหลาย ให้น้อยๆซะมีพิจารณาเอาเด้อเลขเรางวดนี้ ก็ดีใจนำผู้ใดเนาะก็
ผู้ใดผู้ใดก็ได้อยู่ด้วยค่ะอาจารย์
เออบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกก็ให้กำลังใจกันมันก็ มีถูกมีบ่ถูกเลขก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่างวดนี้ก็ลองมาพิจารณาใหม่สำหรับตัวเลขและแนวทางของปู่สีเงิน เราก็ให้ไว้แล้ว ก่อนสิเว้าเรื่องตัวเลขตัวเบอร์ก็ขอแจ้งข่าว อ่าที่ ผู้มีบุญ ร่วมบุญร่วมสร้างผู้อานิสงส์บุญ ได้เฮ็ดได้สร้างปู่เด้อเดี๋ยวนี้ปู่ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้อ ผมก็เคยบอกอยู่ว่า ในเมื่อเราร่วมสร้างแล้ว ก่อนเข้าพรรษาเราต้องโชค ฟังคำบอกผมให้ดีเด้อ ต้องโชค สามตัวก็แตกสองตัวก็แตก ยังเหลืออีกสองงวดหรือสามงวดเอาให้ได้ ปู่บอกเอาให้ได้ก่อนเข้าพรรษา มันสิบ่ได้เด้เข้าพรรษานี่คือบ่ได้คุยเรื่องเลขเรื่องเบอร์เด้ คือสามเดือนพุ่นเด้ เอฟ ซี ค่อยเจอกัน คือว่าต่อไปเนี่ยเอาให้ได้แล้วว่าเอาให้ได้เลขก็ให้ ให้บ่หลายดอกให้คือเก่าเพราะเป็นหยังคือให้แบบนี้ เพราะคนเราบุญวาสนาไม่เท่ากัน ให้เขาเลือกเอา ตั้งอยู่เธอเลยผู้ว่ามีบุญก็เอาไปบ่ได้เราก็เคยบอกอยู่เลขเราเนี่ย คือจังงวดนี้เราให้มานี่ก็ สี่คู่คือเก่า แต่ว่าให้เบิ่งดีๆ ถ้าเบิ่งดีๆแล้วเลขเราสิมาประจำนั่นล่ะ เราก็มาบอกว่า ให้งวดนี้ให้เขาเอาให้ได้เด้อล่ะพากันเอาให้ได้เด้อ แต่เราบ่ได้วงกลมวงหยังดอก คันบ่ได้งวดนี้ก็จักสิว่าจังไดแล้วว่า ตัวเลขเราให้ไว้นั่น เราก็เขียนใส่กระดาษแผ่นโตบักใหญ่บ่เด้บ่แม่นกระดาษเด้งวด โตบักใหญ่เลยเด้ ตัวแรกที่เราเขียนนี่คือหกห้าหนึ่งเด้อ สี่ห้าหนึ่ง ตัวที่สองนี่เราเขียนไว้คือ เจ็ดกับสี่ แต่ เราเอาไม้กันเท่าเราสี่ไปสี่สี่ไปเจ็ด หรือว่าเราสิให้สลับ หลักร้อยหลักหน่วยเฮา เซียนขาก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเราไปสี่ใส่ เจ็ดกับสี่สลับไปสลับมาอันนี้คือผมฝันแบบใดผมสิเว้าให้ฟังจังซั่น บัดนี้เลขล่างนี่เราเขียน แปดหก ตัวเดียวเลยเด้เอาจริงคือตัวเดียวเลยเด้แปดหก แต่ บัดสิไปจังใดค่อยมา ขีดหกสองให้นำซ้ำนั่น ที่แรกเราเขียนตัวเดียวคือแปดหกเด้อ เอฟ ซี บัดเราสิอวยกลับแล้วค่อยเขียนหกสองให้ซ้ำนั่นผมก็เลยมานั่งคิดพิจารณาอยู่ว่า เลขเรานี่มีสามคู่เด้องวด อ่านหกสองนี่ เอาไปจับกับเลขหาซื้อเลยครับหกห้าสองหกห้าหนึ่งนั่นแหละคือตัดปัญหาเลยครับเฮาสิเหลือเลขอยู่สามคู่ เฮาซื้อจังไดก็ถืองวดนี้ ผมสิบอกให้ซ้ำนี้ บ่ต้องไปตัดมันดอกนำตรงๆมัน ก็ซื้อเลข หกแปดแปดหกล่างซ้ำนั่น ผู้ใดมักหกสองก็ซื้อไปก็บ่ได้ว่ากัน แต่เราก็บอกอยู่ว่า คันบ่ถืองวดนี้ บ่ต้องเว้ากันบ่ต้องคุยกันเอาให้แล้วเอาให้ได้แล้วว่าก่อนเข้าพรรษาเอาให้ได้เด้อ คืองวดพวกนึงเราก็ถามเด้ กูว่าแล้วมันสิเป็นจังซี่ล่ะแล้วว่า ก็บอกแบ่งเล่นเราก็บอกแบ่งเล่นเราก็รู้อยู่ว่าผมบ่ซื้อเลข แบ่งเล่นนะตรงนี้ก็คือสามหนึ่งกับหนึ่งแปดหรือสามแปดเท่านั้นเลขเรา แต่ส่วนมาก คนจะบ่ค่อยแบ่งเล่นในลักษณะนี้ดอกคือว่าบ่มักเลขสามหนึ่งเนาะ มันก็ออกมาให้เห็น
แม่นค่ะ
สามหนึ่งออกมาให้เห็นแล้วแต่ว่างวดนี้เลขแล้วว่ามันสิออกสูงอยู่เท่าแล้วว่า เลขออกสูงอยู่เด้งวดนี้แล้วว่า เราเอาไม้กันเท่าน่ะไปเหยียบอยู่เจ็ดกับสี่เจ็ดกับสี่สลับไปสลับมาอยู่ ฟังให้ดีเด้อ เอฟ ซี ว่าเลขแล้วงวดนี้มีสามคู่ บ่มีหลาย ไอ้หกสองนี่อาจเราสิมาบังก็ได้ ผมถึงให้เอาไปจับกับห้าหกหนึ่ง หกห้าสองไปจังซี่เลขเลย มีส่ำนั้นครับเลขมัน ปู่เราก็ฝาก มาบอกผมส่ำนี้ล่ะ เราสิมาต่องวด สุเทียเด้ แล้วการันตีตัวเลขแล้วผมบอกได้เลยว่าไม่เปลี่ยน ไม่มีเปลี่ยน ให้ไว้จังใดคือจังซั่น ผมก็สิแจ้งข่าว บ่ บ่นี่ดอกให้คือว่าบ่ให้เงียบก็สิให้พี่โจมาผมก็สิให้พี่โจสัมภาษณ์ผมให้ เอฟ ซี ฟังเรื่อยๆจนกว่าเลขสิออกพุ่นล่ะผมก็สิให้เป็นช่วงเป็นช่วงไปผมก็สิมาย้ำให้คืองวดที่แล้วน่ะเอาจริงนี่คือเลขปู่นี่จำไว้เลยเด้อว่าบ่มีเปลี่ยนครับบ่ต้องย้านว่าให้แล้วเช่นขาเลขปู่เปลี่ยนบ่บ่มีเปลี่ยนครับพวกเจ้าฟ้าวไปซื้อรถก่อนมันสิอั้นอ่าไปจับลอตเตอรี่ไว้โลดมันสิหมดก่อนก็บ่แม่นว่าให้แล้วมันก็สิออกเด้ผมก็ถึงบอกคำเว้าของผมนี่ผมก็เว้าประจำให้แล้วบ่รู้ว่ามันสิออกบ่ออกมันเป็นความฝันบางครั้งฝันเป็นจริงก็แม่นบางครั้งฝันบ่เป็นจริงก็แม่นให้พิจารณาก่อนลงทุนคันมันออกผมถึงบอกว่าเฮามีบุญคันบ่ออกอย่าว่ากันผมให้เป็นแต่ว่าตัวเลขผู้สีเงินเอาจริงแล้วผมถึงบอกว่าถ้าหลุดแล้วระวังให้ดีถ้าเข้าแล้วก็ระวังให้ดีมันสิเข้าต่อกันหรือมันสิหลุดมันก็เป็นไปได้แต่ว่าส่วนมากแล้วถ้าเข้าแล้วพิจารณาให้ดีเด้องวดนี้ เอฟ ซี จังไดท่านก็คืนทุนคืนบุญให้พวกท่านที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างผมคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์อีกครับงวดนี้สำหรับส่วนตัวผมผมคิดว่าปู่เราก็ต้องให้เฮาอีกเพราะเราบ่ได้ซีเรียสเรามาเราก็ยิ้มมาแล้วก็ยิ้มนัวหัวม่วนมาแล้วก็จังซั่นล่ะครับผมว่าสิโชคอยู่งวดนี้ก็ได้
อืม
<laughs> เอาทวนตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งพี่โจ
ค่ะกาสามตัวเนาะค่ะอาจารย์มาให้ก็คือหกห้าหนึ่งเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
แล้วก็เจ็ดเก้าสี่แต่ว่าปู่เอาไม้เท้าเนาะค่ะไม้เท้าของปู่เนี่ยจิ้มที่เลขเจ็ดกับเลขสี่เลขสี่กับเลขเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
เนี่ยกลับไปกลับมาเนาะค่ะแล้วก็เลขสองตัวปู่มาให้แปดหกเนาะค่ะอาจารย์เนาะแปดหกแล้วก็ก่อนสิไปก็เลยให้อีกตัวหนึ่งคือหกสองเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ตัวนี้คือเราบ่ได้ตั้งใจให้หรือว่าจังใดก็บ่รู้ผมถึงบอกว่าเอาไปเล่นกับตัวพุ่นเอาจริงเลขเราสิมีสามคู่เด้อนั่นล่ะบอกเพิ่น
จริงๆเลขสิมีสามคู่ก็คือหกห้าหนึ่งเจ็ดเก้าสี่กับแปดหกเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะแต่ว่าหก
แต่ว่าหกสองเก้าหกสองสองหกพิจารณาเอาสิเอาไปจังใดก็เอาไป
ค่ะ
ไปยงกับหกห้าหนึ่งหกห้าสองสิก็ได้มันเป็นเลขใกล้เคียงกันอาจสิเพิ่นนี่บังเฮาจังซี่ก็ได้ความหมายผมนะ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในนี่แน่นอนแล้วว่าอยู่ในนี่เลขออกแท้คืองวดเมื่องั้นล่ะแล้วก็บอกว่าอยู่ในนี่ล่ะ <laughs>
แม่นค่ะเพิ่นก็บอกอยู่เนาะอาจารย์บ่แม่นเพิ่นบ่บอกเดะให้ตัดเล่นให้แบ่งเล่นแหมงวดที่แล้ว
เออเอา เออเราก็อยากให้ได้เยอะอาจารย์เราสิว่าเอาคืนงวดนี้คันบ่ถือเศร้าเอาแล้วว่ะ
<laughs> <laughs> โอ้ยเนาะสิเซาเว้าจั่งใดแฮ่งสิเหลืออีกสองงวดหนึ่งเนาะค่ะ
เขาเอาเลย คันว่าถึงเศร้าเอาเลยเลขมันเนี่ยเราว่าโอ้แสดงว่าเรามาให้คักแล้วผมว่า
แม่นค่ะ
เซลล์รถ
อาจารย์อัปเดต
แต่ว่าได้ยอด
อัปเดตเรื่องปู่พญานาคนะคะ เดี๋ยวกำลังโชว์ภาพนี่ค่ะ
จะ
โชว์ภาพล่าสุด
ผู้ก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเอ่อมื้อนี้เพิ่นก็สิมาเก็บสีมาแต่งนั่นแต่งนี่ก็ว่าสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับก็สิส่งเข้าในไลน์ให้เบิ่งให้เบิ่งบารมีเรา เราก็สิดีใจอยู่ดอกเพราะว่า ผมปั้น ให้เรานี่ ขึ้นมาเป็นตนใหญ่แล้วเนาะเราก็สิดีใจเพราะว่าเรามาเมื่อคืนเราก็ทั้งยิ้มทั้งหัวมาจังซี่นะครับ
อ่ะ
ความหมายเรามาบอก เราก็บ่เคยอารมณ์ดีมาจังซี่เด้ ผมก็ว่าเฮ้แม่นเรามาให้ เลขงวดนี้มันเข้าบ่เราคือ สิเข้าสามตัวบ่เราคือยิ้มมาหัวมาจังซี่ความหมายผมนะ เพราะว่า หรือว่าเราดีใจกับตนเราที่ได้สำเร็จ ที่ได้เฮ็ดได้สร้างให้เราอีหลี แต่เอาจริงนี่ได้แล้วเด้อ เอฟ ซี แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับบ่อยน่าจะเกินอีก สองสาม วันน่าจะเสร็จ เดี๋ยวจะส่งข่าวให้ ให้อัปเดตให้เห็นเรื่อยๆดอกครับ ก็ซื้อมาแล้วตัวนี้แล้วก็เหลือที่วัดป่านิมิตรครับรอสร้างเพิ่นไปเฮ็ด เมื่อร่วมฉลอง สมโภชจังค่อยมา ร่วมฉลองนำกันครับมื้อนี้ก็มาฝากไว้แค่ตัวเลขตัวเบอร์ต่องวดให้เนาะพี่โจเนาะ
จ้ะ
จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เก่าล่ะครับสำหรับผู้ที่ยังศรัทธาในองค์ปู่สีเงินและก็ ยังหวังในตัวเลขตัวเบอร์ของ ของปู่ ก็เราก็ให้จังซี่แหละครับเรื่อยๆวันเข้าพรรษาอาจจะโชคใหญ่หรือจะได้สองตัวหรือจะได้สามตัวก็ค่อยว่ากัน มันก็เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังดอก ก็คือมาอัปเดตต่อตัวเลขให้ให้ได้ เอฟ ซี ฟ้าวไปจับไปซื้อไว้ พอเรามาให้ผมปึ๊บ ผมก็ฟ้าวให้เลยคันเราบ่มามื้อสองมื้อผมก็สิได้ลงคลิปมื้อสองมื้อแต่มื้อ มื้อนี้เรามาให้มื้อคืนนี้ก็เลยฟ้าวมาลงคลิปให้ฟัง ก็เว้าความจริงให้ฟังซี่แหละครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ถูกกันทุกคนแหละครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีเด้อหนึ่งกรกฎาคมก็พิจารณาเบิ่งตัวเลขของเรานี่ก็เดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยๆดอกเนาะพี่โจเนาะเอามื้อนี้ก็
แม่นค่ะ
คุยกันส่ำนี้ล่ะคันเว้าหลายหาเสียผู้อื่นเขารำคาญเอาสวัสดีครับสาธุสาธุครับ
ค่ะกราบขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ การเรียบร้อยเนาะค่ะ แนวทางของปู่ศรีเงินนคราชต่องวดเนาะค่ะ ให้ต่องวดทันทีอัปเดตเลยเนาะค่ะ อ่าสำหรับผู้ที่รอคอยตัวเลขปู่งวดนี้เนาะค่ะบ่ต้องรอดนรอนานเนาะค่ะ ปู่ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เนาะค่ะ อยากให้สายบุญแฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่สุผู้สุคนอยากให้ได้ดิค่ะ อยากให้ได้เพิ่นก็เลยมา อ่า เพิ่นก็จิ้มอยู่ที่ค่ะไม้เท้าของเพิ่นนั่น จิ้มอยู่ที่เลขเจ็ดเลขเก้าเลขสี่เนาะค่ะ เลขเจ็ดกับเลขสี่ค่ะ แต่ว่า อ่า อาจารย์ว่าเลขจริงๆ เพิ่นให้มาแค่สามคู่เนาะค่ะ ก็คือหกห้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่ แปดหกเนาะค่ะ นี่แต่ว่าเลขหกสองนี่ปู่อาจจะเป็นห่วงเนาะค่ะนัยยะนัยยะโจฟังที่อาจารย์พูดเนาะค่ะ เพิ่นสิเป็นห่วงหรือเปล่านี่ เพิ่นก็เลยเอาหกสองไปนำสินะ ก็อาจจะมา เป็นเอามาใส่กับข้างบนหรือเปล่าเนาะค่ะ หกหนึ่งหกสองสิแม่ค่ะ อันนี้ก็ใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ คันผู้ใดที่ติดตามเป็นสายอ่าติดตามมาดนเนาะค่ะก็สิเข้าใจเนาะค่ะ เข้าใจความหมายที่ปู่พูดเนาะค่ะ ก็คือว่างั้นสามหนึ่งแปดเนาะค่ะสามหนึ่งแปดให้แบ่งเล่นเด้อลูกสามหนึ่งแปดแบ่งเล่นก็มีสามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งก็แหละกับหนึ่งแปดเนาะค่ะ ที่ผ่านมา แต่ว่าก่อนเข้าพรรษาอาจารย์บอกว่าเอาให้ได้สิให้แตกสามตัวเนาะค่ะ แตกสามตัวก็ตรงกับผู้ใดเลขไผจังใดก็จวดจาดเลยเด้อพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนบ่แม่นว่าให้ลุ่มบุ่มบั่มเลยเดะค่ะก็บ่แม่นว่าก็ต้องใช้ปัญญาเจ้าของจักหน่อยเนาะค่ะใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาคือกัน ค่ะสำหรับคนที่อยากร่วมบุญเนาะค่ะร่วมบุญติดเกล็ดพญานาคก็ร่วมเข้ามาได้เรื่อยๆเนาะค่ะกำลังติดอยู่แล้วค่ะก็ใกล้สิเสร็จแล้วเนาะค่ะคือจังว่างั้นแอดเอาให้เบิ่งแล้วเนาะเป็นรูปเป็นองค์แล้ว งามงามบางคนเพิ่นว่าอั่นเห็นตัวเลขอยู่อยู่ข้อปู่ว่าซั่นคนที่เห็นเหมือนไปออกฮานอยปกติสามตัวพุ่นดิเลขอิหยังก่ออ่าเก้าเจ็ดห้านี่ไหมเก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้านี่ไปออกฮานอยสามตัวเลย เมื่อวานนี่อ่าในไลน์กลุ่มนะคะเพิ่นส่งเข้ามาเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นตัวเลข ตัวเลขปู่อยู่หม้องนี้เก้าห้าเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นว่า ไปอยู่ไปเพื่อนบ้านเนาะค่ะสำหรับคนที่รอเพื่อนบ้านเนาะค่ะ รอเพื่อนบ้านสิช่วงบ่ายๆแลงๆเด้อค่ะบ่ายๆแลงๆเดี๋ยวอาจารย์รับปาก อาจารย์สิขอปู่ให้เนาะค่ะ เอาไปแก้มือเนาะค่ะ แก้มือสำคนที่ยังบ่ได้คันผิดพลาดคันแม่นพลาดรัฐบาลไทยก็เอา นี่ล่ะค่ะ เอาเพื่อนบ้านข้ามโขงนี่ล่ะเนาะก็เข้าดีแท้ๆนี่ล่ะค่ะ ตรงๆเนาะค่ะเนาะสุดยอดค่ะ ปู่ศรีเงินนาคราชกำลังสง่างามค่ะ นี่ค่ะ อัปเดตล่าสุดแล้วค่ะ ติดเกตสวยงามมากๆค่ะ เป็นองค์สีขาว ก็สิได้เหลื่อมยุบๆว่าซั่นอาจารย์ว่าเฮ็ดแล้วก็สิเหลื่อมยุบๆพู้นล่ะว่าซั่นคำว่าเหลื่อมยุบๆนี่ก็สิใส่แก้วบ่ใส่เป็นเกล็ดแก้ว เข้าไปแบบจั่งใดล่ะ แอดก็เว้าบ่ถูกเนาะ เอ้าก็สิได้รอเบิ่งตอนแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิได้ไปฉลองสมโภชกันซุผู้ซุคนสำหรับงวดนี้ก็แนวทางตัวเลขปู่ก็ให้มาแล้ว แอดก็ฟ้าวลงให้เนาะค่ะก็ตามนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่เฮงๆปังๆเด้องวดนี้ ขอให้รวยด้วยความปรารถนาดีเนาะค่ะ อยากให้ได้สุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะ อาจารย์เซียนขาเพิ่นก็อยากให้ได้ทุกคนเลย เอฟ ซี อยากให้ได้สุผู้สุคน ปู่เว้ามาแบบใดอาจารย์แล้วก็เว้าให้ฟังเบิดทุกอย่างเลยเด้อค่ะ ชัดเจนเนาะค่ะงวดนี้ก็ชัดเจนมากๆ เอาให้ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่งวดที่แล้วเอาบ่ได้ไผยังเอาบ่ได้ไผเอาได้แล้วก็เอาอีกเนาะค่ะ งวดนี้เอาให้ได้ค่ะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องโจพารวยนำแน่เด้อค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ ฝากกดติดตามไว้เนาะค่ะ ให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นสีดำกดติดตามทั้งหมดเนาะค่ะ จะได้ไม่พลาดเนาะค่ะคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ เวลาได้ตัวเลขมาก็สิได้เด้งขึ้นเลยเนาะค่ะก็สิเห็นทันใจบ่ต้องไปกดหาเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานหยิบจับลอตเตอรี่งวดนี้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหยิบจับตัวใดก็เป็นโชคเป็นลาภเป็นเบอร์เป็นเฮงเป็นหมานเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ